สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องเชนจังครับ มื้อนี้มากินก้อยข้าวปุ้นครับพี่น้องครับ ซื้อมาชุดละ 20 บาทนะครับ ว่าสิหลาย ได้หลายส่ำใดเนาะครับ ซื้อมาสองชุดครับผม นะครับ อีกชุดหนึ่ง แต่ว่าเฮามาเทลองมันก่อนชุดหนึ่ง มันสิได้หลายส่ำใดนะครับ ข้าวปุ้นครับ ก้อยข้าวปุ้น ผู้ใดเคยกินแหน่ ใส่น้ำยาครับ เอ้ย ใส่น้ำอิหยังเกาะ น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกครับผม ลองเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใด ข้าวปุ้น 20 บาท เดี๋ยวผมเทออกให้เบิ่ง โอ้ มีหนังยาง นะครับ 20 บาทครับ ได้หลายบ่ ผักก็ได้หลายคือกันครับ นี่ 20 บาทครับพี่น้องครับ แต่เฮากินสองชุดไปเลยครับมื้อนี้ครับ นี่ 40 บาท อ่ะ มูลค่า 40 บาทนี่ สิล้นถ้วยบ่ สิล้นถ้วยบ่ อ่ะ มูลค่า 40 บาทเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ข้าวปุ้น 40 บาท จากถุงละ 20 ซื้อมาสองถุงกลายเป็น 40 นี่ ได้หลายบ่บาท อ้าว หม้อก็สิคว่ำพอหม้อ อ่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง งบบ่หลายครับ คือสิบ่มีหยังกินคือเขาหรอก พวกอันของแซ่บๆ เฮาก็กินได้แค่นี้แหละครับพี่น้องครับ กินแต่ของบ้านๆ เฮาไปนี่แหละเนาะ อ่ะ เทเครื่องใส่นำเนาะครับ สิเป็นน้ำตาล ใส่ไปเลยน้ำตาลนะครับ พริกครับ นี่แฮงเผ็ดแซ่บๆ เลยแนวนี้ พริก มีสองถุงใส่สองถุง พริกใส่ครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกหวดลงครับ เข้มข้นเลยแนวนี้ ว้าย เป็นได หลายบ่ นี่แหละครับ 40 บาทพี่น้อง มูลค่า 40 บาท หาหยังฮองก่อน เดี๋ยวสิบ่มีหยังฮอง มันเองเข่งกวางอีก <laughs> บ่ได้กินแนวนี้ สิเป็นแนวนี้ <laughs> เอาอีกแล้ว มาเองเข่งกวางอีกแล้ว เบิ่งครับ ข้าวปุ้น 40 บาทได้หลายบ่ สิจับไปนำดอก จึงสิได้กิน อู้ย พุ่นนะ ชิมมันก่อน เป็นน้ำปลาแดกนะครับ น้ำนัว เข้มข้นเลยครับ 40 บาทนี่อยู่ประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับผม ผักคุณตู ขออนุญาตใส่มือแล้วครับ ซดน้ำ น้ำปลาแดกโคตรนัวเลย ฝนก็สิตกเพราะฝน ครับ ฝนตกมานี่สองมื้อแล้วครับ พายุเข้า โคตรแซ่บเลย จั่งได้ยินข่าวว่าเห็ดออกครับ เห็ดกำลังเกิด แต่ว่าก็เมื่อเช้าผมก็ไปหาอยู่ บ่ได้ครับ มันกำลังออกนะครับ ได้พวกเห็ดดินเห็ดหยัง สี่ห้าดอก เพราะมันกำลังออก ออกยังคนหลาย ผัก ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน น้ำจนท่วมไฮ่นา ครึ้มมาอยู่แล้ว น้ำโคตรนัวเลย โอ้ คือสิกินบ่เบิดหรอกครับ ข้าวปุ้นโลหนึ่ง 40 บาทได้หลายแฮง เหลือประมาณส่ำนี้ ฝากกดซับสไครบ์ช่องเชนจังนะครับผม ฝากกดติดตามนำครับ เป็นกำลังใจนะครับผม โอ้ย เริ่มเผ็ดแล้ว สิลาพี่น้องนะครับพี่น้อง เผ็ดแฮง ฝนมาแล้ว กินบ่เบิดครับ ขออนุญาตเอื้อม อีกคำสุดท้ายก่อนครับ ก้อยข้าวปุ้น น้ำปลาแดก น้ำมันนอกเฮานี่ครับ ก็สิแซ่บๆ นำกันครับ มื้อหลังสิกินน้ำซั่วอยู่ครับ เป็นน้ำกะทิเลยเนาะครับเนาะ กินบ่เบิด ไปแล้วครับพี่น้องครับ แค่นี้ครับ กราบสวัสดีครับผม